กราบสวัสดี FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับมื้อนี้ก็ยังอยู่คลิปนี้เป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะครับเด้อฟ้าสิฟังถ้าอาจารย์เพิ่นเว้าสู่ฟังนะครับเนาะ บัดนี้ก็เลยไปเห็นตัวเลขกับต้นไม้ก่อนก็เลยเอาตัวเลขกับต้นไม้ให้ FC ก่อนนะครับเนาะเป็นคลิปแรกคลิปนี้สิไปฟังจากปากเพิ่นอาจารย์ว่าเพิ่นสิเห็นตัวใดบ่ FC เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยเนี่ยนะครับเด้อ บัดนี้เฮาก็สิไป ขอสำคัญครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ แล้วก็ขออนุเคราะห์จาก FC ทุกท่านนะครับเนาะใส่นิ้วมือน้อยๆหลันจิ้มลงไปตรงหัวแม่มือสี่ขึ้นนะครับเด้อขอคนละหนึ่งครั้งกับพ่อครับไปเฮาสิไปฟังเพิ่นอาจารย์ เพิ่นสิเว้าสู่ฟังประวัติของวัดแล้วก็ก่อตั้งมาตั้งแต่วันที่เท่าใด ฮอดมื้อใดเนาะครับเนาะติดตามพ่อไสวพารวยไปครับ กราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
กราบนมัสการค่ะอาจารย์ค่ะ
เออเอาสาธุ
พอดีมื้อนี้มากอะอยากมาเห็นวัดเห็นว่าแล้วก็อยากฟังเรื่องประวัติของวัดว่ากำลังสร้างอะไรกันเฮ็ดอันใดแน่เนาะครับเนาะว่าวัดนี้ก็สร้างมาโดนปานใดแล้วครับ ขอนิมนต์อาจารย์นะครับเด้อนิมนต์ครับ
สร้างมาว่าโดดเด่นเนาะสร้างมา ศาลาสร้างวันที่1 มกรา
ครับ
มื้อนี้ก็19แล้วเนาะ
ครับ
จักเดือนเนาะไปเนี่ยไป มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา9
เดือนนี้เดือนเก้า 8 เดือน
เดือนนี้
ครับ
9 เดือน
โอ้ได้9 เดือนแล้ว
9เดือนเลยป่านนี้
โอ้ได้9 เดือนได้ป่านนี้ครับเนี่ย
9 เดือน 9 เดือน
แต่ทั้งอันบ้านทั้งญาติโยมเพิ่นออกมาซอยกันบ่ครับอาจารย์ครับ
แม่น
อืม
บ่ได้จ้างดอกบ่มีเงินจ้าง
โอ้ครับ
แต่ถ้าไผสิมาเอาบุญ
อืม
ไผว่างแนวใดก็มาซอยกัน
ครับ
มันบ่เป็นวัดพระเนาะวัดโยมเด้
ครับแม่นครับแม่น
ค่ะแม่น
<laughs> วัดเบิดสุคนของโลกใบนี้ พระก็บ่ได้เอาไปนำดอก
ครับ
<coughs> เคยเห็นอยู่บ่พระเอาศาลาไปนำ
โอ้ยบ่เคยเห็นแล้วครับ
พระก็ซ้ำกันตัวกับหมาไหม
<laughs>
หมาบอกอยู่เฮียนเด้อมันก็อยู่เด้ มันบ่เข้าไปขายเด้
อืม แต่ว่าคนเนี่ยดิ
เฮียนมันก็บ่ไปจำเด้ พระคือกันเด้พากันว่าอยู่วัดเด้อพระก็อยู่พระก็เอาศาลาไปจำบ่ได้ <laughs>
<laughs> ครับ อืม
สร้างทูๆไทยๆไปนี่ละค่อยเฮ็ดค่อยทำไป
ศาลาหลังนี้งบประมาณหลายปานใดครับอาจารย์
ห่วย บ่ได้ตั้งเด้เฮ็ดไปเรื่อยๆหมดแล้วประมาณ2
โอ้ครับ
ล้านกว่าเลยล่ะ
อืม
อืม
ประมาณ2 ล้านกว่า
กะว่าสิเบิดงบหลายปานใดครับ
ห่วยมันสิบ่3กว่าอยู่บ่
อืม
สวยแล้วได้ตกแต่ง
อยากฮู้ไปลายๆนะครับว่าสามขวดนี่ครัวไสน้อครับ
กำหนดบ่ได้เด้เพราะว่าแบบ เฮาคิดไปเรื่อยไหม
เออ
แบบเฮาคิดเอาเอง
โอ้แบบคิดไปเรื่อยเด้ครับ
แบบมันบ่มีที่สิ้นสุด
อืม
หม้องนี้งามขึ้นเฮาก็เฮ็ดหม้องนี้งามเฮาก็เฮ็ด
เออ เออครับ
มันบ่แม่นอบต.บ่แม่น
เออ
ของหลวงเนาะ
ครับครับ
เฮาเฮ็ดตาม ศรัทธาตาม บุญบารมีไป
โอ้แสดงว่าผู้ใดอยากต่อออกไปตรงใดนี่ก็เข้ามาเฮ็ดมาหยังได้ครับ
ก็มันก็มีตามมันก็มีเท่านั้นเนาะหม้องเฮ็ดเนาะ
ครับครับ
อย่างเก่งก็เฮ็ดฝ้า
โอ้
เฮ็ดฝ้าแล้วก็แม่นเฮ็ด
ครับ
หยังล่ะเฮ็ดอัน ลูกกงอ้อม
ครับ ปูกระเบื้องครับ
วันที่ 19กันยา
โอ้
19กันยา19พฤศจิกาก็สิเป็นบุญกฐิน
โอ้ครับ
ยกโซฟานำ
อืม
โซฟาตั้งหน้า2อันเทียบไว้เนี่ย
ครับ
ยกโซฟา ใครอยากร่วมกฐินก็มา
ครับ
ถึงเลขก่อนยังมาก็ได้
โอ้
คันว่าถึงเลขไว้คนมาดอก
<laughs> ตัวใดเนาะบาดนี้เนาะ
สั้นๆรถเนาะ
ครับก็เอาตัวแข็งๆนั่นแหละครับ
แม่นตัวเราคันวางซั่นเนาะคันว่าถึงเลขไว้คนมาดอก
ครับ ครับ แม่นครับแม่นครับ มาหาเอาแต่อันเดียวกันนะเนาะอาจารย์เนาะพึ่งบุญบารมีจาก ลูกค้าเทวดาเพิ่นเนาะ
ให้เขียนให้มา
เออให้
เขียนให้เลยค่ะ
สีแดงเหรอเรื่องบาง
อันนี้เป็นอาจารย์เพิ่นกำลังสิ โปรดนะครับเด้อเพราะว่างวดก่อนนี่ครับเนาะ งวดก่อนออก90ก็ออกเต็มๆครับกับ35บัดงวดก่อน35ก็9ก็57 75ก็ออกเต็มๆนะครับเด้อ บ่ได้แวะมาหาเพิ่นแค่ งวดเดียวนะครับเนาะเพิ่นเอาทั้งบนทั้งล่างให้เลยครับนะเอา FC ติดตามไปนะครับเด้อ
คือเป็นปริศนาเนาะ
โง่เขาบอกปัญญา
เป็นปัญหาวะ เลขคือมาเป็นปัญหาพญาต้องใส่
ว่าเป็นปัญหาเด้อพระอาจารย์
เลขคือมาเป็นปัญหาบัดนี้
คืองวดที่ผ่านมาครับ
เลขคือเป็นปัญหาวะ ถือภายใน3ตัวนี่ถือแน่นอนแต่ว่าให้ไปกลับเอาเด้อ
อืม ครับ
เนี่ยเอา ให้ไปกลับเอาเนี่ย
อืม สามตัว เอา ไก่เคียงกับเห็นอยู่ต้นไม้นะครับเด้อ
เห็นยังไง
เห็น
เห็นหยังพ่อไหว
58แล้วครับ
โอ
58 อ๋
58 ต้นไม้
้
แต่ว่าพ่อเรามีเส้น
อ
อันนั้นก็
เด้อกับต้นไม้
อันนี้เห็นยังก่อน
เห็น68
68
พากันเห็น 68 ครับอยู่ต้นไผ่นั่น
มีพอไหวไก่
เพราะว่าเดี๋ยวไปเลข5นี่ชัดเจนเลยครับเลข5วันธรรมดาเลยครับ แล้วบัดเพิ่นอาจารย์เพิ่นก็ มาให้เป็นแนวทางครับตัวนี้ไว้ก่อน
หันไฮไลท์ตัวยันสับสน
ครับแม่นอยู่ครับ
เอาเน้นๆให้เลย
แม่นครับ
แน่ๆเลย
ของเพิ่นบ่มีหลายมี3 ตัว
บ่มีสองตัวแน่บ่ค่ะ
บ่คือว่าตัวนี้
ตัดเลนเอาครับเพิ่นบอกให้ตัดเลนเอา
กับตัวนี้เพิ่งสิ
อืม
เห็นบ่
อ๋อ
อืม
แล้วก็คือว่าตัวนี้กับตัวนี้เพิ่งสิ
อ๋อ
อืมครับครับนั่นเห็นบ่ครับ
สามตัวนี่ก็บนล่างเล่นบ่คะอาจารย์
ตัวนี้กับตัวนี้
อืมหั่นครับซับไปซับมาตัวครับ
ไปซับมา
คือเพิ่นเว้าบ่ได้เนาะครับเนาะเพิ่นก็เลยชี้ช่องทางให้นะครับเนาะ
ง่ายๆ ง่ายๆนะ
อืม ชี้ช่องทางให้ FC ก็ใช้วิจารณญาณการรับชมวิเคราะห์ให้ดีๆด้วยครับเด้อ ตัดเลนบ่หลายครับบ่หลายครับ
แม่น
6 ประตูครับ
นะครับ 6 ประตู
ถ้าหลายตัวมันถูกตัวมันบ่มีเงินซื้อ
แม่นครับแม่นครับ อันนี้งบหน่อยครับสำหรับผู้งบหน่อยนะครับเนาะ
งบหลายก็ได้นี่
งบหลายก็ได้หลายครับ <laughs> งบหน่อยก็ได้หน่อยครับ
หลายก็ได้
ค่ะงบหลายก็ได้
วันศุกร์ยันล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ครับ
มาแน่นอนนี่
อืม
ค่ะ
วันศุกร์
ครับ
เก้า
มีสิทธิ์ที่สิกลับหัวได้บ่คะอาจารย์สำหรับเลขเก้า
นี่ กลับมา
โอ้
มีสิทธิ์
นี่
อ๋อ
มีสิทธิ์กลับหัวอะไรอีกนะครับเด้อเพราะว่าเลขตัวนี้
เก้าเป็นหกได้เนาะ
มันจะบ่คือหมู่ดอก
มันเป็นตัวเดียวกัน
ค่ะ
ครับ
มันจะบ่คือหมู่ได้นี่เห็นบ่
อืม
มันบ่คือหมู่มีสิทธิ์
ครับ งวดก่อนเพิ่นก็ให้แบบนี้แหละครับ
ค่ะ
งวดก่อนก็ให้แบบนี้ครับแต่ว่า FC ก็ไปตีเอานะครับเนาะ งวดที่ออกเกตหานะครับ เพิ่นก็ให้ตัวนี้ให้แบบคล้ายๆกันครับเด้อเพิ่นก็บอกคล้ายๆกัน นะ สามตัวสำคัญเด้ครับ
เท่านี้แหล้วแค่นี้
FC ครับ ครับแม่นงวดก่อนก็ให้แค่3ตัวเนาะอาจารย์เนาะ งวดก่อนก็ได้เขียน
รวยเลย
ครับ เพิ่นก็บอกว่าอยากรวยเอาตัวนี้นะครับเนาะ
จับคู่ให้พร้อมเนาะ
แม่นนี่อาจารย์เพิ่นจับคู่ให้เรียบร้อยแล้วครับ FC
ง่ายๆเด้อ
อาจารย์คะงวดลงหนึ่งนี่ก็ทั้งบนทั้งล่างบ่คะ
ห่วย เพราะมันยังอยู่บ่ถูกต้องไปเลาะเบิ่งเด้อ
อืม
ถามพ่อแย่
อืม
ถามซุมเขาเจ้าเฮ็ดงานอยู่หั่นล่ะ
ค่ะ
อืม
เขาเจ้าสิเว้าสู่ฟังดอกว่ามาคักมาแน่บ่
อืม
อืม
คัน ไปถามซุมนั้นซุมนั้นสิว่าโอ้ยเจ้าบ่มาดอกงวดคันสิว่าทันทีนั่น
เออ
ค่ะ
อืม อืม
935
อืม
เตรียมแล้วเนาะบ่มันยังอยู่บ่คือจังได
อืมสามตัวคักๆเลยครับบนน้ำ
อืมสามตัวตรงอีกต่างหากเลยเนาะ
ตรงๆอีกต่างหาก
ตรง
ค่ะ
กับ90แหละ
กับ 90ทั้งบนทั้งล่างครับ
ค่ะ ทั้งบนทั้งล่างนะคะ
อืม
งวดที่แล้วมา
ท่านผู้ชม
อืม
935
อืม
เต็มเต็ม
แต่ว่าอาจารย์บ่ค่อยบอก
อืม
อ๋อ
แต่ว่าคิดว่าในมื้อนี้มานั่งบอกข่อยเงือดข่อยเจ้าของอยู่
อืม
เอาไปใส่มาถามเที่ยแล้วก็บ่มานั่งอ่อนซ้อนเราบัดนี้เด้อ
<laughs>
โอ้โห
แม่นแม่นครับเออ
มีแต่เว้ากันอยู่ได้พุ่นแล้วก็แล้วแล้วเด้เพิ่น
เออ
ก็บอกเอากล้องนี้จากข่อยไกลๆจะมาถ่ายข่อยก็บอกรถเลย
อาจารย์บอกมาทางนี้
เออ
บ่ให้ฮอดไทยเพิ่นนะ
ผมบ่คือหมู่
เออ
ค่ะ
บ่เคยได้ไทยจักเทื่อเด้ครับ
มื้อนี้เกิดหยังขึ้น
อืม
โอ้
มีเท่านี้เนี่ยยังว่าดวงดีที่สุดเลยนี่
มีแต่เขียนให้แล้ว เขียนให้แล้วก็แล้วเลยครับมีมื้อนี้
อืม
บ่
แหละเพิ่นมานั่ง
เออ
โอ้เพิ่นมา
เออ
นี่เลย
นั่งเว้านำ
บ่เพิ่นบ่มานั่งเว้านำเที่ย
เที่ย
คือเทื่อนั่งอยู่
เที่ยเพิ่นบ่มาเว้า
บอก
แต่ว่าหั้งบ่
นำเนาะ
แล้ว
ให้ถ่าย
บ่สนใจเฮาเลย
อืม
สนใจอยู่
อืม
ทน
แต่ว่
บ่ให้ถ่าย
แต่ว่า
าบ่ให้
นะ
บ่ให้ทาย
ไทย
บ่ให้ถ่ายจังซี่
อืมอืม
สนใจอยู่บ่เรื่อง
อืม
บ่ให้มีฮอดเสียง
สนใจกันคนมาหากัน
อืมอืม
ค่ะ
เถียงก็บ่ให้เข้า
อืม
โอ้เอ้า
บ่ให้มีฮอดเสียงแต่ก่อนน่ะ
คือแปลกแท้มื้อนี้
เขียนให้แล้วแล้วเอาให้
อืม จัง
มื้อนี้เราบ่นั่งถ่าย
เลย
อืม
FC มา
เอาให้เลย
จัง
โอ
บ่ล่ะ
เออ้ จังว่ามานั่งท่าอยู่มื้อนี้โอ้
เอามื้อนี้ปลงผมแล้วแล้วยางรอเล่นกันนะพะนะ
<laughs> อืม อืม
ทุกเที่ยวนะบ่ได้ยินฮอดเสียงบ่เห็นฮอดภาพเห็นแต่ตัวเลขที่เพิ่นเขียนให้นะครับ
มัน
อืม
บ่แม่นวิสัยทัศน์ของอาจารย์
ค่ะ
นะ เพราะว่า เข้ามา ก็บวชมาคือหมู่เนาะก็หวังหลุดหวังพ้นเนาะ ก็คิดไปคิดมาก็มา อยู่กับโลกกับสงสารเขาเนาะ
ค่ะ
แม่นครับอืม
อยู่กับสมมุติไปก็เฮ็ดนำสมมุติเข้าไปจักวางจักเข้าหั่นล่ะ
นะครับ อืม
ให้จักงวดสองงวดก็แล้วดอก บ่แม่นศาลาแล้วเด้อ
<laughs> เออ
เขาเจ้าแล้วนี่
อืม
ค่ะ
ให้ปลดหนี้บ่อาจารย์
แล้วแต่ไผสิคิดพ้อบ่คิดพ้อ
<laughs> อืม
ครับปริศนาอีกแล้ว
เอา ได้อีกแล้ว
โอ้คือว่าลงคือกันเนาะบาด
อืม อืม
บ่เอ่ยชื่ออาจารย์
อืม เอาให้เต็ม
บ่มีสูตรมาเรียกว่าได้ไหม
อืม
บ่มีศูนย์
ครับบ่มีสูตรบ่อาจารย์ อืมมันมาแบบลอยๆเลย
บ่มี
มาแบบบ่มีสูตรเลย
แค่ไหนก็บ่มีศูนย์
อืมครับ
แต่เบิ่ง มดแดงมันรู้จักความนำเป็นไงวะ
ครับ มันไปอยู่เป็นจุ่มเป็นโงนอยู่ว่าติมึงดูแปลกๆเด้อืม
ตอนหน้าพระ
ลบไพ่
มันก็ฟังดีเด้
อืม อืม
มันก็รู้จักอยู่เด้
ลบไพ่ยันพ่อไว้นั่งเตียง
มัน ก็บ่มั่วเด้มันก็บ่ซ่านกันแปลกๆว่า
<laughs>
ยันพ่อไว้นั่งเตียงไปทอดกันอยู่
อืม
แปลกแล้วเนาะ
อืมว่าครับนุดมดแดงกะมาแปลกๆเด้อบ่อยู่เป็นกลุ่มนั่งฟังธรรมครับมดแดงก็นั่งฟังธรรมนะครับเด้อธรรมดาเด้อธรรมดา
เป็นเรื่องแปลกอยู่เด้
อืม
ซานๆมันก็บ่ไปไสมันก็ย้านคือกันเขาหักชีวิตเขากัน
ครับเห็นบ่
มึงมดแดงหลายๆเขามาต้อมกันอยู่นี่ครับ
นี่ผู้ ใดอยากรู้ธรรมะคำว่าเมตตาเนี่ย
มานั่งฟังธรรมนำเลยสิ
อืม
คำว่าเมตตาเนี่ย ก็คือจังซี่ล่ะเนี่ยเฮาบ่ทำลายกัน
ครับ แม่นครับแม่น
คันผู้ใดบ่ทำลายผู้
ครับนี่ก็เป็นแนวทางของเพิ่นอาจารย์ฟังจากปากเพิ่นเขียนให้หลุดนะครับเนาะเพิ่นเบาๆแห้งเพิ่นเบาๆดัง เพิ่นอาจารย์เพิ่นผู้นี้เพิ่นเป็นจังซี่ครับเป็นตั้งตาพอสวยมากแรกนี่ยังดีนะครับได้มาฟังเพิ่นเว้าครับปกติแล้วเพิ่นบ่เว้าบ่ให้ทาย บ่ให้ทำบ่ให้มีเสียงครับเพิ่นว่าแตะกอนเนี่ยครับที่มาเพิ่นก็เขียนโยนให้โลดครับเพิ่นว่าอยากได้ก็ไปซื้อเอา บ่ต้องเว้ามากเพิ่นว่าซั่นนะครับเนาะบัดนี้เฮาก็ได้มาเห็นมาชมมื้อนี้มีโอกาสดี จนได้มาฟังคำเพิ่นเว้านะครับเพิ่นก็เขียนให้โลดนะครับเนาะแต่ว่าเพิ่นก็เว้าบ่แห้งบ่ดังเอา FC เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อไสวพารวยด้วยครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็โดนพอสมควรแล้วนะครับเนาะขอหยุดที่อย่าลืมครับศาลากำลังสร้างครับศาลากำลังสร้างนะครับเนาะอันนี้ก็ บอกให้ ฟังกันทุกคนให้เห็นกันทุกคนนะครับเด้อที่ FC เข้ามาเบิ่งครับ ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีอย่างงามครับ